สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ จะพามาดูรถในโชว์รูมนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ แถวมีนบุรีเลย อยากจะเข้ามาชมตัวรถที่สาขาสองนะคะ นัดเอิญได้เลยนะคะ หรือติดต่อเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยค่ะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมเบอร์นี้ได้เลย ลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ แคปป้ายทะเบียนรถนะคะ ทักมาสอบถามเอิญได้เลยนะ ตัวรถนะคะที่ยังว่างอยู่ก็มีเยอะนะคะ ตอนนี้สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาที่นี่เองนะคะ ทักมาหาเอิญเดี๋ยวเอิญให้ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปเซ็นให้ลูกค้าถึงที่เลย มีรถสไลด์จัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ออกรถกับเรานะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวรถที่ลูกค้าได้ไป คุณภาพเกรด A อย่างแน่นอนค่ะ ตัวรถนะคะมีโปรโมชั่นมากมายเลยสำหรับเดือนนี้ปีใหม่ปีหน้านะคะ ก็มีโปรเยอะแยะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจตัวรถเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ทางบริษัทนะคะ รับเทิร์นให้ราคาสูงด้วยนะ ลูกค้าที่อยากจะเปลี่ยนรถนะคะ ในช่วงปีนี้หรือปีหน้านะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ตัวรถยังว่างๆอยู่เลย รีบมาจับจองกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสาขายิบย่อยนะคะที่ยังมีตัวรถให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีสำนักงานใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่บริษัทใหญ่เลยมีสต็อกรถนะคะ ให้เลือกนะคะ มากถึง สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย คันกันเลยนะคะ ตัวรถยังว่างๆอยู่เลยนะ ลูกค้ารีบมาจับมาจองกันเลยนะคะ ตัวรถสวยๆ คุณภาพเกรด A อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ เข้ามาชมรถ เข้ามาหาเอิญได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ